พายุไต้ฝุ่นมากับข่าวเตือน พายุเฟิงเฉินลูกที่ ยี่สิบสี่ ของปีนี้กำลังเดินทางมาแล้ว และจะก่อให้เกิดผลกระทบที่สำคัญในประเทศไทย ในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคม เฟิงเฉิน พายุไต้ฝุ่นลูกที่ ยี่สิบสี่ นายชวลิตจันทรัตน์ผู้เชี่ยวชาญด้านการคาดการณ์พายุได้เผยว่าพายุไต้ฝุ่นลูกนี้ได้รับชื่อว่า เฟิงเฉิน ซึ่งหมายถึงเทพเจ้าลม ในภาษาจีนพายุนี้เกิดขึ้นในฟิลิปปินส์และกำลังเดินทางมาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ผลกระทบในฟิลิปปินส์และเวียดนาม ในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมพายุเฟิงเฉินได้ก่อให้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่ตอนใต้ของฟิลิปปินส์ และในวันต่อมาพายุเคลื่อนที่เข้าสู่ทะเลจีนใต้ก่อให้เกิดฝนตกหนักในเกาะไหหลำ และจะขึ้นฝั่งที่เวียดนามในวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคม ทำให้เมืองโหยอานและกวางหงาย ต้องรับฝนตกหนัก ผลกระทบต่อประเทศไทย แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจ พายุเฟิงเฉินจะก่อให้เกิดฝนตกปานกลางในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย แต่ในจังหวัดจันทบุรี ตราดและภาคใต้ ฝั่งอันดามันจะเกิดฝนตกหนัก ผู้คนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เหล่านี้ควรเตรียมความพร้อมในการรับมือกับฝนตกหนัก และติดตามข่าวอัปเดตเพื่อความปลอดภัย คำเตือนและคำแนะนำ พายุไต้ฝุ่นเป็นการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติที่สำคัญแต่ก็สามารถก่อให้เกิดผลกระทบที่ร้ายแรงได้บทความนี้มีจุดประสงค์เพื่อเตือนผู้อ่านให้ระมัดระวังและเตรียมความพร้อมในการรับมือกับธรรมชาติอย่างไรก็ตาม การเตรียมความพร้อมไม่ได้หมายความว่า เราต้องกลัวมันคือการรับรู้และเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น คุณคิดว่าพายุเฟิงเฉินจะก่อให้เกิดผลกระทบอย่างไรกับพื้นที่ของคุณ คุณมีแผนการใดในการรับมือกับฝนตกหนักหรือไม่ แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นมาร่วมกันเรียนรู้และเตรียมความพร้อมกันเถอะ